สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพาท่านผู้ชมไปตามหาร้านนวดกัวซาน่าและร้านสักคิ้วในย่านอินทามระกันค่ะ สำหรับร้านนี้นะคะ มีชื่อว่า Sora Beauty and Spa และ DDA Lip and Eyebrow ตั้งอยู่ที่ชั้น G ของโรงแรม Nice Palace ซอยอินทามระ 1/1 ค่ะ เมื่อมาถึงที่หน้าโรงแรมนะคะ ทางด้านข้างก็จะมีร้านอาหารชื่อร้านบ้านส้มตำเป็นส้มตำติดแอร์ค่ะ และด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นที่จอดรถ เป็นลานจอดรถด้านหน้าสำหรับลูกค้าที่เข้ามาติดต่อในโรงแรม หรือมาใช้บริการที่อยู่ภายในค่ะ สำหรับโรงแรมแห่งนี้นะคะ ก่อตั้งมามากกว่า 20 ปี และมีชื่อเสียงในหมู่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ และคนไทยที่เน้นความสะดวกสบาย เรียบง่าย มีความเป็นส่วนตัว มีระเบียงกว้าง เหมาะแก่การพักผ่อนค่ะ เมื่อเดินเข้ามาภายในบริเวณโรงแรมนะคะ ก็จะเจอเคาน์เตอร์เช็คอิน และล็อบบี้สำหรับลูกค้าที่นั่งรอค่ะ ขอบอกก่อนนะคะว่า โรงแรมแห่งนี้มีชื่อเสียงฮอตฮิตมากในหมู่นักท่องเที่ยวต่างชาติ การันตีคุณภาพด้วยการดำเนินการมาถึง 20 กว่าปีเลยค่ะ มาถึงกันแล้วนะคะ ร้าน Sora Beauty and Spa และ DDA Lip and Eyebrow ค่ะ สำหรับบริเวณด้านหน้านะคะ จะมีเก้าอี้บริการนวดหยอดเหรียญสำหรับแขกมาใช้บริการค่ะ นี้เราอยู่ภายในร้าน Sora Beauty ซึ่งเน้นการตกแต่งที่เรียบง่าย โทนขาวดำ เพื่อให้สามารถมองเห็นและดูสะอาดสบายตาค่ะ สำหรับที่ร้าน Sora Beauty นะคะ เรามีบริการลูกค้าหลายอย่าง โดยเฉพาะการนวดหน้ากัวซา ซึ่งเป็นเมนูยอดฮิตที่ลูกค้าส่วนใหญ่ชอบกันมากเลยค่ะ อีกหนึ่งรายการนะคะ ที่ลูกค้าชอบกันมากเลย เพราะว่าช่างนะคะ ออกแบบคิ้วได้สวย ตรงใจลูกค้ามากๆ นั่นก็คือการสักคิ้วสีฝุ่น สักคิ้วออมเบ สักปาก และสักไร้ผมค่ะ ช่างนวด ก็เรียนจบมาทางด้านการนวดกัวซาโดยเฉพาะเลยค่ะ หลังจากนวดเสร็จแล้วนะคะ ทางร้านเราก็มีบริการชาอุ่นๆ บริการให้กับลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจเข้ามาใช้บริการ สามารถติดต่อได้ที่เพจของทางร้านที่ขึ้นตามนี้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ